ขณะที่ทางด้านหลวงปู่ยิ้มค่ะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังค่ะท่านได้ไปมอบสิ่งของเป็นน้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นและจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ครับ
พระครูวินัยทรชาญชัยโชติปัญโยหรือหลวงปู่ยิ้มเจ้าสำนักสงฆ์โนนกู่บ้านโนนกู่ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ท่านได้ไปมอบสิ่งของเครื่องใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นปลากระป๋องมาม่าน้ำดื่มสบู่แป้งยาป้องกันน้ำกัดเท้าเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมในพื้นที่ขอนแก่นและก็ที่บ้านปาปัดตำบลยางท่าแจ้งอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามผ่านทางศูนย์รวมใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายปิยมงคลสิงห์กลางผู้แทนเกษตรกรภูมิภาคที่สามและดร.สมยงแก้วสุพรรณประธานคณะอนุกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรสาขาจังหวัดขอนแก่นในฐานะประธานศูนย์รวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตลอดจนเจ้าหน้าที่และศิษยานุศิษย์ได้ร่วมมอบสิ่งของในครั้งนี้อย่างพร้อมเพรียงค่ะ
สำหรับศูนย์รวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับ ก่อนหน้านี้ได้มีการลงพื้นที่ไปมอบสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภคมาแล้วนะครับ ที่ตำบลดอนช้างอำเภอเมืองขอนแก่น และก็ที่อำเภอโคกโพชัย และก็ตำบลดอนหัน ตำบลเมืองเนียม อำเภอเมืองขอนแก่นด้วยครับ และก็ครั้งนี้ทางด้านหลวงปู่ยิ้ม และก็สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร สาขาจังหวัดขอนแก่น และก็สำนักกิจการสาขาภูมิภาคที่สาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ก็ได้ร่วมกันมาบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เครื่องใช้อุปโภคบริโภคต่างๆครับ เพื่อนำไปมอบให้กับพี่น้องเกษตรกรที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมนะครับ ที่บ้านป่าปัดตำบลยางท่าแจ้ง อำเภอโกสุมพิสัย ซึ่งตอนนี้เองเนี่ยพี่น้องเกษตรกรยอมรับนะครับว่าได้รับความเดือดร้อนอย่างหนัก เพราะว่าบ้านเรือนพื้นที่ทางการเกษตรเองเนี่ยถูกน้ำท่วมขังถึงหลังคาบ้านครับ ดังนั้นครับสิ่งของที่นำมามอบในวันนี้นะครับจะเป็นการช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น แล้วก็ทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นมีขวัญและกำลังใจที่จะต่อสู้กับภัยน้ำท่วมต่อไปนะครับ
ค่ะ